สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มารีวิวการทาน Magenta เพื่อผิวผมระบบภายในแก่เพื่อนๆนะคะ ฉีกซองแล้วกรอก แค่อมก็ละลายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆสนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะคะ ก็โทรมาเลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ เรามีธุรกิจที่จะทำให้เพื่อนๆสวยรวยไปด้วยกันนะคะ รับสมัครสมาชิกทั่วประเทศเลยนะคะ
ใครอยากสั่งซื้อก็กล่องละ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สองแถมหนึ่งนะคะ เปิดบิลก็ทักกันเข้ามาเลยนะคะ ใน Facebook หรือว่า ไลน์ นะจ๊ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หากสนใจทักกันเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีจ้า